โทษด้วยนะทุกอย่างอ่ะที่พูดไปอ่ะ ก็คือผมว่าเลิกปั่นอ่ะเลิกปั่นได้แล้วไม่ตลกด้วยก็รู้ทันหมดแล้ว ใช่ครับก็คือไปลบอ่ะ ก็คือผ่านมันแล้วจบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้ทันหมดแล้วว่าโดนปั่นโดนหลอกมาเนี่ยแหละก็ไม่ตลกด้วยไม่สนุกด้วยนั่นแหละ ก็ขอโทษเลยอันนี้ขอโทษจริงๆขอโทษจริงใช่ผมขอโทษด้วยใจจริงเลยแล้วฝากไปลบโพสต์แอปบ้านฟ้าด้วยที่สำคัญผมขายขี้หน้าไม่ใช่หรอก ผมอายผมขายขี้หน้า เรื่องของเรื่องอ่ะผมห่วงภาพลักษณ์เพื่อภาพลักษณ์ของต่างคนไง ของเขาด้วยแล้วภาพลักษณ์ของผมด้วยเพื่อภาพลักษณ์ของแต่ละคนอ่ะ ฝากไปบอกหน่อยให้นุ่นพัชรพรเล่าอรุณอ่ะไปลบโพสต์ ผมขอโทษนุ่นพัชรพรเล่าอรุณนะครับผมขอโทษทุกอย่างเลยให้ไปฝากบอกนุ่นพัชรพรเล่าอรุณด้วยให้ไปลบโพสต์ ผมอายเขาผมขายขี้หน้าเขา เพื่อภาพลักษณ์เพื่อชื่อเสียงแบบว่าภาพลักษณ์ของสองคนน่ะและชื่อเสียงผมด้วยอ่ะ ใช่ครับเพื่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงผมด้วย ก็คือให้ลบโพสต์ แอปพลิเคชันบ้านฟ้าแอปบ้านฟ้า ก็คือผมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ผมพูดไป ใช่ผมอายเขาที่ปั่นมาผมไม่ตลกด้วยผมก็รู้ทันเอา ว่าโดนปั่นรู้ทันอะรู้ตัวเราว่าโดนปั่นก็ไม่ตลกด้วย ใช่ครับผมเพื่อภาพลักษณ์เพื่อภาพลักษณ์ เพื่อภาพลักษณ์ของแต่ละคนไงกับเพื่อชื่อเสียงของผมด้วย มันจะเสียชื่อเสียงผมอะ และเสียภาพลักษณ์ของทั้งสองคนอะ ใช่ครับอย่าไปพูดปั่นเลยผมก็ขอโทษไปแล้วช่วยบอกด้วยนะฝากไปบอกด้วยให้ลบไปเลย ให้ลบไปเลย ลบโพสต์แอปบ้านฟ้า ก็คือถ้าเปิดใจผมก็เปิดใจครับผู้หญิงนิยามรักของผมก็คือเข้ามาตอนจนได้เลยผมจะได้ไปพูดกับคนอื่นน่าจะได้มีความทรงจำดีๆได้ ให้เข้ามาตอนนี้ตอนจนมาด้วยกันนี่นั่นแหละครับผู้หญิงผมก็เปิดใจครับ เข้ามาตอนนี้ได้เลยแล้วก็เปิดใจถ้าผมมีแฟนแล้วผมก็เปิดหน้าไลฟ์เลย ก็เปิดเผยหน้าไลฟ์เลยผมก็รู้ตัวครับแล้วก็รู้ทันแล้วว่าโดนปั่นโดนหลอกมาก็ไม่ตลกด้วย ไม่สนุกด้วยไม่ฮาด้วยครับก็ฝากไปบอกด้วยให้ช่วยลบหน่อย ให้ช่วยไปลบผมขายขี้หน้าไม่ใช่ผมอายเขาอะเพื่อภาพลักษณ์ด้วยอะของแต่ละคนอะและชื่อเสียงของผมอะ ผมก็ห่วงชื่อเสียงผมด้วยอะและภาพลักษณ์ของผมอะ ผมขอโทษเธอไปแล้วก็คือแบบว่าเพื่อภาพลักษณ์ของเธอด้วย ของผมด้วยอย่างเงี้ย ก็คือผมก็บอกเขาปล่อยนั่นแหละให้เขาปล่อยตามธรรมชาติก็เหมือนกับแม่เขานั่นแหละก็เหมือนกับครอบครัวนั่นแหละเขานั่นแหละ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินั่นแหละครับ